เวลา 14:45 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายธนินท์ เจียรวนนท์ประธานอาวุโสบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดนำครอบครัวเจียรวนนท์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินจากการจัดงานบำเพ็ญกุศลศพคุณหญิงเทวีเจียรวนนท์เพื่อสมทบทุนโครงการก่อสร้างอาคารศูนย์บูรณาการบริการด้านการแพทย์และสาธารณสุข Extended OPD โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เป็นโรงพยาบาลหลักในสังกัดสภากาชาดไทยมีอาคารภปร.เป็นอาคารผู้ป่วยนอกสร้างมาตั้งแต่ปี 2532 จวบจนปัจจุบันการให้บริการผู้ป่วยนอกประสบปัญหาหลายประการสภากาชาดไทยจึงดำเนินการก่อสร้างอาคารศูนย์บูรณาการบริการด้านการแพทย์และสาธารณสุข Extended OPD เพื่อเพิ่มพื้นที่และขยายขอบเขตการให้บริการผู้ป่วยนอกเชื่อมต่อกับอาคารผู้ป่วยนอกเดิมหรืออาคารภปร.ให้ผู้ป่วยมีโอกาสเข้าถึงบริการทางการแพทย์ที่ครบวงจรและทันสมัยและเป็นสถานที่ผลิตบุคลากรผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลรักษาผู้ป่วยนอกโรคยากและซับซ้อน